อี พี สามสิบสอง สวนดอกไม้กลางอากาศถูกจองแล้วกำหนดเวลาเข้ารับตำแหน่งของตงร่างหลินที่ตี้เฮากรุ๊ปกับหวังตงเสวี่ยนคือพรุ่งนี้ออกจากเทียนเซียงฟูเย่เฉินไปส่งเธอที่โรงแรมที่พักจากนั้นก็บอกลาและจากไปด้านหนึ่งตงร่างหลินก็ยังคงตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นอีกด้านก็คิดถึงการพัฒนาอนาคตของตัวเองครั้งนี้มาเมืองจินหลิงภายนอกเธอมาปฏิบัติหน้าที่ที่ตี้ฮาเหากรุ๊ปแต่ในความเป็นจริงแล้วยังแบกภาระครอบครัวด้วยเช่นกันพ่อบอกตนว่ามีข่าวลับสุดยอดของตระกูลเย่ตระกูลชั้นนำในเย่นจินที่อำหาในน้อยที่หายตัวไปหลายปีพบแล้วและยังซื้อตี้เหากรุ๊ปเพื่อให้ในนิฝึกกล่าวอีกในหนึ่งในน้อยของตระกูลเย่คนนี้อยู่ในจินหลิงและเขาเป็นประธานของตี้เฮากรุ๊ปถึงแม้ตระกูลตงจะเป็นตระกูลชั้นสูงในเย่นจินทว่าเย่นจินนั้นมังกรซ่อนเสือหมอบพวกเขาสามารถขึ้นได้ถึงระดับที่สองเท่านั้นเทียบกับตระกูลเย่แล้วห่างชั้น หนึ่งแสนแปดพัน หลี่ดังนั้นตระกูลตงหวังว่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากตัวตนของนายน้อยตระกูลเย่ที่ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะหาโอกาสตีสนิทกับเขาถ้าสามารถคบกับเขาได้และนำไปสู่การแต่งงานระหว่างสองตระกูลได้ก็ยิ่งดีถึงตงร่างหลินจะต่อต้านเรื่องแบบนี้เล็กน้อยแต่เมื่อคิดถึงความรับผิดชอบในการฟื้นฟูตระกูลที่อยู่บนบาดังนั้นจึงไม่กล้าละเลยเธอข้ามน้ำข้ามทะเลพันหลี่มาถึงเมืองจินหลิงเตรียมเข้าทำงานในตี้เหากรุ๊ปก็เพื่อหาโอกาสเข้าหาประธานผู้ลึกลับของตี้เหากรุ๊ปแล้วคิดหาวิธีดึงดูดความสนใจของเขาตงร่างหลินอยู่เย่นจินก็เป็นหนึ่งในสาวงามแถวหน้าของแวดวงสังคมชั้นสูงเธอเชื่อในความงามความรู้ความสามารถและร่างกายอันบริสุทธิ์ของตัวเองน่าจะดึงดูดความสนใจของคุณชายเย่ได้ถ้าสามารถแต่งงานกับเขาได้จริงเช่นนั้นตระกูลตงจะได้รับการฟื้นฟูอย่างแน่นอนจนทำให้เป็นตระกูลอันดับหนึ่งในเย่นจินเมื่อคิดถึงตรงนี้เธอก็เต็มไปด้วยความคาดหวังกับการเข้ารับตำแหน่งในวันพรุ่งนี้ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งการตั้งหน้าตั้งตารอคอยคุณชายเย่ผู้ลึกลับเธออดคิดไม่ได้ว่าคุณชายเย่คนนั้นอายุเท่าไหร่กันแน่หน้าตาเป็นยังไงจะสง่างามหรือไม่สูงหล่อหรือเปล่าเธออดไม่ได้ที่จะเอาโทรศัพท์มือถือออกมาและเริ่มเปิดแอปวิดีโอคลิกคลิปวิดีโอที่มีการคลิกหลายสิบล้านครั้งในรายการโปรดคลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนที่เย่เฉินใช้เงินสดตบหน้าช่วยเกือส่วนผู้อำนวยการฝ่ายขายเธอวิเคราะห์คลิปวิดีโอนี้มานานแล้วรู้ว่าคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นที่เมืองจินหลิงมันเป็นข่าวที่บังเอิญออกมาช่วงที่พบคุณชายตระกูลเย่พอดีดังนั้นเธอจึงสันนิษฐานว่ามหาเศรษฐีระดับเทพที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นคุณชายตระกูลเย่และเป็นประธานของตี้เหากรุ๊ปเธอจับจ้องด้านหลังมหาเศรษฐีระดับเทพอย่างถี่ถ้วน ดูอย่างเอาจริงเอาจัง และกลั่นกรอง จากกลิปวิดีโอที่พร่ามัวนี้ อาจเห็นได้ว่ามหาเศรษฐีระดับเทพที่ปรากฏชื่อบนอินเทอร์เน็ตบางที อาจจะอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ สูงผอม แต่เห็นใบหน้าไม่ชัด อย่างไรก็อามรูปร่างของเขาดูดีมาก ไม่แย่ไปกว่าโอป้าขายาวในเกาหลี มีรูปร่างแบบนี้ เชื่อว่าหน้าตาก็คงจะไม่ได้แย่แน่นอน แต่แล้วจู่ๆใจของต้งร่างหลินก็รู้สึกแปลกๆ คนคนนี้ทำไมถึงให้ความรู้สึกว่ามีจุดที่คล้ายเย่เฉิน แต่เมื่อคิดดูให้ละเอียดก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เกินไป เย่เฉินเป็นลูกเขยในบ้านตระกูลเซียว ตระกูลเซียวมีศักยภาพอะไร เทียบไม่ติดแม้แต่เส้นขนตระกูลเย่ ถ้าเย่เฉินเป็นคุณชายตระกูลเย่จริงแล้ว เป็นไปได้อย่างไรที่จะอาศัยอยู่ในคอกสัตว์อย่างบ้านตระกูลเซียวได้ยังไงกัน ดูเหมือนตนจะคิดมากเกินไปแน่นอน วันต่อมาตงร่างหลินมาถึงตี้หาวกรุ๊ปแต่เช้าตรู่ รองประธานหวังตงเสวิยนเป็นคนจัดการให้เธอเข้ารับตำแหน่งด้วยตัวเอง หวังตงเสวิยนพาเธอไปที่แผนกบริหารสนหาพนักงาน นั้นนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการทำงานให้กับเธอ จากนั้นก็พูดว่าร่างหลินต่อจากนี้ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ถามฉันโดยตรงได้เลยนะคะ หรือมาหาฉันที่ห้องทำงานก็ได้ตงร่างหลินพยักหน้าขอบคุณ ก่อนจะเริ่มอย่างเชิงถามว่ารองประธานหวังคะ ไม่ทราบว่าฉันจะได้มีโอกาสพบท่านประธานหรือไม่ เพราะยังไงต่อจากนี้ก็ต้องรับผิดชอบงานบริหาร ถ้าไม่รู้จักท่านประธาน เกรงว่าจะเผลอไปเมินใส่เขาเข้า หวังตงเสวิยนตื่นตัวขึ้นมาทันที เย่เฉินบอกกับตนเมื่อวานว่าต้องจับตาดูตงร่างหลินคนนี้ไว้ให้ดี และทันทีที่ตงร่างหลินมาถึงก็สอบถามประธาน ดูเหมือนว่าจะไม่ธรรมดาจริงๆ ด้วยไม่รู้ว่าสาวน้อยแสนสวยคนนี้ที่ข้ามน้ำข้ามทะเล มาถึงตี้หาวกรุ๊ปนั่นมีความตั้งใจอะไรกันแน่ เธอพูดกับต้องร่างหลินว่าประธานเราไม่ค่อยเข้าบริษัท แต่ถ้าเขามาฉันจะบอกเขาให้ ถ้าเขาอยากพบคุณฉันจะแจ้งให้คุณทราบ ใจต้องร่างหลินค่อนข้างผิดหวัง แต่ยังคงยิ้มพลางพยักหน้า และบอกว่าขอบคุณข้ารองประธานหวัง หวังตงเสวิยกลับไปที่ห้องทำงานของตัวเอง แล้วนางมาเรื่องนี้ รายงานต่อเย่เฉิน เมื่อเย่เฉินได้ยินว่าตงร่างหลินเพิ่งมารายงานตัวที่บริษัทก็อยากพบตนทันที ในใจก็เกิดการแจ้งเตือนความระแวดระวังยิ่งขึ้น ผู้หญิงคนนี้มาเพื่อตนอย่างที่คิด เธอมีจุดประสงค์อะไรกัน ต้องการใกล้ชิดตน เพราะอยากทำร้ายตน หรือว่าอยากยั่วยวนตนกันแน่ ไม่ว่าเธอจะตั้งใจทำอะไร ทุกอย่างเย่เฉินล้วนรู้สึกค่อนข้างขยะแขยง ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจ จะมีปฏิสัมพันธ์กับตงร่างหลินให้น้อยที่สุดไม่สามารถให้เธอรู้ตัวตนของตนได้ในช่วงคอยแน่นที่ตงร่างหลินเข้ารับตอยหาวแหน่นงเซียวซูหรันภรรยาของเย่เฉินได้ทำการจองที่นั่งชั้นพิเศษในโรงแรมระดับไฮเอนเพื่อเตรียมไว้สำหรับรับการเชิญเธอมาเลี้ยงอาหารเย่เฉินในฐานะสามีของเซียวซูหรันโดยธรรมชาติแล้วก็ต้องไปด้วยนี่ทำให้เย่เฉินเซ็งนิดหน่อยเมื่อครู่พังเตรียมจะรักษาระยะห่างกับตงร่างหลินตกคอยเขียวต้องมาทานอาหารกับเธออีกแล้วแต่ถึงจะเซ็งแล้วเซ็งอีกเขาก็ยังต้องเตรียมตัวอำเซียวซูหรันไปห้องอาหารแต่เมื่อถึงห้องอาหารเย่เฉินเพิ่งพบว่าที่แท้ที่เซียวซูหรันจองคาดไม่ถึงว่าจะเป็นสวนดอกไม้กลางอากาศของโรงแรมแชงกรีลาห้องจัดเลี้ยงส่วนใหญ่ของสวนดอกไม้กลางอากาศมักใช้เพื่อต้อนรับแขกระดับไฮเอนดังนั้นจึงไม่ให้บริการในลักษณะเฮมาใดๆแต่เย่เฉินได้เหมาจองห้องที่นี่ไว้ในวันครบรอบวันแต่งงานใช้รับแชงเวลาแล้วมันเป็นประวัติการอย่างไม่เคยมีมาก่อนวันนี้ห่างจากวันครบรอบแต่งงานเพียงสามวันที่ประตูโรงแรมแชงกรีลามีป้ายแจ้งกำหนดการขนาดใหญ่ว่าอีกสามวันจะมีแขกผู้มีเกียรติจองเหมาที่สวนดอกไม้กลางอากาศแขกทุกท่านไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้จึงขออภัยมาในที่นี้ทุกคนที่เห็นป้ายนี้ล้วนตกใจกันมากมีคนเหมาสวนดอกไม้กลางอากาศในแชงกรีลาไว้เหรอ ทั้งที่ไม่เคยให้บริการเหมาจองมาก่อนเลยว่ากันว่าลูกๆของผู้นำชั้นนำหลายคนในเมืองที่คิดอยากจัดงานแต่งงานที่นี่ล้วนถูกปฏิเสธโดยไม่มีข้อยกเว้นใครกันที่มีหน้ามีตาพอจะควบคุมแชร์กรีลาเหมาทั้งสวนดอกไม้กลางอากาศทั้งหมดได้เซียวซูรันเองก็เห็นการนำมาเสนอที่น่าทึ่งนี้จึงพูดด้วยความประหลาดใจว่าพระเจ้าสวนดอกไม้กลางอากาศถูกคนเหมาหรอรอนี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้วเย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มมีอะไรแปลกเหรอก็เป็นห้องจัดเลี้ยงหรือว่าจะไม่ให้คนเหมาจองคุณไม่เข้าใจหรอกเซียวซูรันพูดอย่างจริงจังที่แช่งกรีลานี่น่ะไม่ใช่ธุรกิจท้องถิ่นของเราเป็นในเครือโรงแรมอันดับต้นๆของโลกสวนดอกไม้กลางอากาศของพวกเขาเป็นหนึ่งในลักษณะเฉพาะตัวมีไว้สัญญามารับแอกระดับไฮเอนด์เท่านั้นถ้าเปิดจองเหมาวันนี้คนใหญ่คนโตก็มาจองพรุ่งนี้คนใหญ่คนโตก็มาจองแขกระดับไฮเอนด์คนอื่นๆก็จะไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติดังนั้นพวกเขาจึงไม่เปิดจองเหมาให้ใช้เป็นการส่วนตัวเลยพูดอย่างนั้นแล้วเซียวซูหรันก็ไม่ได้ที่จะถอนใจไม่รู้ว่าคนคนนี้มีแบล็กอะไรถึงสามารถเมาที่นี่ได้ช่างน่าทึ่งจริงๆเย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มบางทีอาจจะเป็นคนที่รักภรรยาอยากจัดงานแต่งงานให้ภรรยาก็ได้เซียวซูหรันพูดอย่างประหลาดใจว่าจัดงานแต่งงานให้ภรรยาที่นี่เหรองั้นเขาคงจะรักภรรยาของตัวเองมากเลยนะภรรยาของเขาก็จะมีความสุขมากๆ